สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของผมวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเครื่องจักรที่ทรงพลังและน่าทึ่งที่สุดในโลกของกองทัพ นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ทางทหาร หลายคนอาจจะเคยเห็นเฮลิคอปเตอร์บินอยู่เหนือท้องฟ้า เสียงใบพัดดังสนั่นและความเร็วที่น่าตื่นเต้น แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังเครื่องจักรพวกนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง วิศวกรรมที่ซับซ้อนและภารกิจที่สำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ เฮลิคอปเตอร์ทางทหารถูกออกแบบมาให้ทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงกำลังพล การโจมตีทางอากาศ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยการลาดตระเวน หรือแม้แต่การกู้ภัยในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง ความสามารถในการขึ้นลงแนวดิ่งคือสิ่งที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์มีบทบาทสำคัญในทุกสนามรบ เพราะไม่ต้องใช้รันเวย์เหมือนเครื่องบินทั่วไป เพียงแค่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับใบพัด ก็สามารถบินขึ้นและลงจอดได้ทันที พูดถึงเรื่องของสมรรถนะเฮลิคอปเตอร์ทางทหารแต่ละรุ่นมีเอกลักษณ์ของตนเอง บางรุ่นถูกสร้างมาเพื่อความเร็วและความคล่องตัว เช่น เอ เอช หกสิบสี่ Apache ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ทรงพลังที่สุดในโลก สามารถติดอาวุธได้หลากหลาย เช่นปืนกล สามสิบ มิลลิเมตร จรวดไฮดรา เจ็ดสิบ และขีปนาวุธนำวิถีเฮลไฟร์ทำให้มันสามารถต่อกรได้ทั้งกับรถถังและเป้าหมายภาคพื้นดินในระยะไกล ในขณะที่บางรุ่นอย่าง Sikorsky ยู เอช หกสิบ Black Hawk ถูกออกแบบเพื่อการขนส่งทหารและอุปกรณ์ทางทหาร ด้วยความสามารถในการบรรทุกผู้โดยสารได้มากกว่า สิบ นายพร้อมทั้งอุปกรณ์หนักและยังสามารถติดอาวุธเพิ่มเติมเพื่อป้องกันตัวเองได้อีกด้วย จุดเด่นของ Black Hawk คือความทนทานและความเชื่อถือได้ สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนหรือในสภาพสนามรบที่รุนแรง ด้านการออกแบบเฮลิคอปเตอร์ทางทหารทุกลำผ่านการทดสอบอย่างละเอียดเพื่อให้มีความสมดุลระหว่างน้ำหนัก ความเร็วและความปลอดภัยตัวเครื่องมักสร้างจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เช่นอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบินและลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ใบพัดแต่ละชิ้นได้รับการออกแบบทางอากาศพลศาสตร์อย่างละเอียด เพื่อให้เกิดแรงยกสูงสุดและลดแรงสั่นสะเทือนขณะบิน อีกหนึ่งสิ่งที่น่าทึ่งคือระบบควบคุมการบิน เฮลิคอปเตอร์ทางทหารสมัยใหม่ส่วนใหญ่ใช้ระบบ Fly-by-Wire ซึ่งแทนที่ระบบสายเคเบิลแบบเดิมด้วยการควบคุมผ่านสัญญาณไฟฟ้า นักบินสามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำและตอบสนองได้รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบนำร่องอัตโนมัติและเซ็นเซอร์ตรวจจับภัยคุกคามที่ช่วยให้เครื่องสามารถบินได้แม้ในสภาพที่มีหมอกหนาหรือกลางคืนที่มืดสนิท เรื่องของความปลอดภัยก็เป็นหัวใจหลัก เฮลิคอปเตอร์ทางทหารหลายรุ่นมีระบบป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธ เช่นระบบยิงแฟลร์หลอกเรดาร์ระบบตรวจจับความร้อนและเกราะป้องกันรอบห้องนักบินเพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของนักบินและลูกเรือในภารกิจที่เสี่ยงสูง ในด้านนะคะองค์การใช้งานเฮลิคอปเตอร์ทางทหารไม่ได้มีแค่ภารกิจรบเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในภารกิจมนุษยธรรมด้วย เช่นการอพยพผู้ประสบภัยจากพื้นที่ภัยพิบัติ การขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์หรือการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในสนามรบ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือในเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆทั่วโลก เฮลิคอปเตอร์ทหารมักจะเป็นเครื่องมือแรกที่เข้าถึงพื้นที่ได้ก่อนใคร เพราะสามารถลงจอดได้ในพื้นที่จำกัดและยากต่อการเข้าถึง อีกหนึ่งความสามารถที่หลายคนอาจไม่รู้คือ การทำงานร่วมกันของเฮลิคอปเตอร์กับหน่วยภาคพื้นดินและเครื่องบินรบอื่นๆ เฮลิคอปเตอร์สามารถสนับสนุนภารกิจได้อย่างหลากหลาย ตั้งแต่การส่งกำลังพลไปยังแนวหน้า ไปจนถึงการให้ข้อมูลทางยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ให้กับหน่วยบัญชาการกลาง การสื่อสารระหว่างกันผ่านระบบดิจิทัลที่ทันสมัย ทำให้กองทัพสามารถวางแผนได้แม่นยำและลดความสูญเสีย หากพูดถึงด้านความเร็วและประสิทธิภาพ เฮลิคอปเตอร์บางรุ่นสามารถบินได้ด้วยความเร็วกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เช่น Sikorsky Raider X และ Bell วี สองร้อยแปดสิบ Valor ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีใบพัดแบบผสมระหว่างเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบิน ทำให้มีความเร็วสูงแต่ยังสามารถขึ้นลงแนวดิ่งได้เหมือนเดิม เทคโนโลยีเหล่านี้ถือเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในวงการอากาศยานทางทหาร ในเรื่องของระบบอาวุธเฮลิคอปเตอร์ทางทหารไม่ได้มีแค่ปืนหรือจรวดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบเรดาร์ตรวจจับ การล็อกเป้าหมายอัตโนมัติและกล้องอินฟราเรดสำหรับการมองเห็นในเวลากลางคืน บางรุ่นสามารถยิงอาวุธได้แม่นยำในระยะหลายกิโลเมตร โดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้เป้าหมายมากเกินไป ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินและลูกเรืออย่างมาก การฝึกนักบินเฮลิคอปเตอร์ทางทหารก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่ยากและเข้มงวดมาก เพราะต้องใช้ทักษะสูงในการควบคุมการบิน การประเมินสถานการณ์แบบฉับพลัน และการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนักบินทุกคนต้องผ่านการฝึกในสภาพแวดล้อมจำลองและภารกิจจริงหลายครั้งก่อนจะได้รับอนุญาตให้ขึ้นบิน นอกจากนี้เฮลิคอปเตอร์ทางทหารยังมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ เพราะมันสามารถเคลื่อนย้ายกองกำลังได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่นมากกว่ายานพาหนะประเภทอื่น กองทัพหลายประเทศจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาและปรับปรุงเทคโนโลยีเฮลิคอปเตอร์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ของสงครามยุคใหม่ที่ต้องการความเร็ว ความแม่นยำและความชาญฉลาดทางเทคโนโลยี ในยุคปัจจุบันยังมีการนำระบบ เอ ไอ และอุปกรณ์ไร้คนขับเข้ามาช่วยเสริมในเฮลิคอปเตอร์ทางทหาร เช่นระบบช่วยตัดสินใจอัตโนมัติการควบคุมเส้นทางบินแบบอัจฉริยะ หรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ไร้คนขับ Unmanned Helicopter ที่สามารถทำภารกิจลาดตระเวนหรือส่งของโดยไม่ต้องมีนักบินอยู่บนเครื่อง สิ่งเหล่านี้กำลังเปลี่ยนแปลงอนาคตขององค์การรบทางอากาศอย่างสิ้นเชิง เฮลิคอปเตอร์ทางทหารจึงไม่ใช่แค่เครื่องบินที่มีใบพัดเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความยืดหยุ่นและความสามารถของมนุษย์ในการสร้างเทคโนโลยีเพื่อปกป้องประเทศชาติ มันคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความแม่นยำ ความกล้าหาญของนักบินและความชาญฉลาดของวิศวกรที่อยู่เบื้องหลัง และนี่ก็คือเรื่องราวของเฮลิคอปเตอร์ทางทหาร เครื่องจักรแห่งท้องฟ้าที่ไม่เพียงแค่ทำหน้าที่ในการรบเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และปกป้องโลกของเรา ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและเครื่องบินทางทหารที่จะมาในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ